สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวอีเวนต์ปลายสัปดาห์มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้ว เริ่มด้วยที่งาน ACG Grand Final Thailand 2012 เมื่อ Golden Soft และ eClub Thailand เอาใจแฟนๆกันสุดๆเลย ด้วยการนำ Dota 2 Invite Key มาแจกกันแบบไม่อั้น ในงาน ACG Grand Final Thailand 2012 ศึกแห่งศักดิ์ศรีเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในประเทศ กับ 2 สุดยอดเกมในตำนาน ไม่ว่าจะเป็น Dota 2 และ CSGO ระเบิดความมันกลางสยามพารากอนในวันที่ 1 และ 2 ธันวานี้ คอเกมตัวจริงห้ามพลาดกันเลยนะจ๊ะ ต่อด้วยงาน WCG หรือ World Cyber Game 2012 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นที่เมือง KUNSHAN ประเทศจีนในวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคมนี้ ซึ่งจะมีการแข่งขันกันหลากหลายเกมกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Counter Strike Online World of Tanks Dota 2 Dota All Star FIFA 12 StarCraft 2 Warcraft 3 และ Crossfire เพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนๆของเกมอะไร สามารถดูถ่ายทอดสดได้ 3 ช่องทาง โดยมีจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ หรือใครที่อยากดูการถ่ายทอดสดแบบภาษาไทย โดยจะมีทางทีมงานคอมเกมเมอร์พากย์กันแบบสดๆ สามารถติดตามชมได้ที่ www.tgpl.in.th/tv นะจ๊ะ บ๊ายบาย